สวัสดีครับ อยู่กับพี่แพรวปันแซ่บ มื้อนี้ได้เป็นหมากกะบกคั่วนะทุกคนนะ คั่วเกลือ เป็นของกินเล่น เป็นกับแกล้มอีหยังจั่งซี้ก็ได้นะทุกคนนะ นี่ อร่อยทุกคน แบบมันๆ นี่ คั่วเกลือทุกคน หอมๆ เลยทุกคน นี่ทุกคน แกะออกมาแบบนี้เลย นี่ กรอบอร่อยทุกคน กรอบอร่อย มันๆ คือจั่งอัลมอนด์เลยทุกคน นี่แกะก็ง่ายๆ ทุกคน นี่ คั่วมาแล้วนี่ กินเล่นๆ ทุกคน แบบกินเล่นๆ เป็นกับแกล้มเป็นหยังก็ได้ทุกคนนี่ แบบ กินมันมากทุกคนนี่ ของหายากเด้นี่ทุกคนนี่ ของหายาก ปอกก็ยากทุกคนนี่ บางคนนี่แบบ นิ้วขาดไปแล้วแบบหลายนิ้วก็มีนะทุกคนนะ นี่ มันๆ ทุกคน อร่อย พอกินๆ ไปสักพักจะรู้สึกว่ามันแบบติดเหงือกนะทุกคนนะ อันนี้คือแกะมาแล้วทุกคน นี่ ขาวๆ เลย นี่ อร่อยมาก แซ่บมากทุกคน มันมากทุกคน อร่อย กินเพลินมากทุกคน นี่ แกะก็ง่ายๆ นะทุกคนนะ แต่ว่าคั่วมาแล้วทุกคน ซื้อมาจากตลาดทุกคน ไม่ได้แกะเองนะ นี่ กองละ 20 บาท อันนี้สองกองทุกคน 40 บาท เนี่ย เยอะมาก เนี่ย เห็นไหม พอซื้อนะทุกคน เนี่ย แล้วแบบ มันนะทุกคน อร่อย กินแบบเพลินๆ เลยทุกคน คั่วแบบหอมๆ เลยทุกคน นี่ ถ้าฮ้อนๆ นะ แฮงสิแบบ แฮงสิแซ่บคักทุกคน ได้หลายคักทุกคน กินเป็นอาทิตย์ก็บ่หมดเนี่ยทุกคน ตรงที่มันไม่ไหม้นี่ก็อร่อยนะทุกคนนะ แซ่บไปอีกแบบ มันจะหอมๆ หอมๆ กลิ่นไหม้นิดนึง แต่ไม่ขมนะทุกคนนะ อร่อย แต่ถ้ากินหลายนะ อาจจะยื้งท้องนะทุกคนนะ อาจจะยื้งท้องตดก็ได้นะทุกคนนะ กินแค่แบบพอประมาณพอทุกคน เนี่ย กินแค่พอประมาณ แค่แบบเต็มถ้วยน้อยนี่พอทุกคน อร่อย ถ้ามันติดกับ แบบนี้ก็กินได้ทุกคน นี่แกะง่ายๆ เกรียมๆ อร่อย